องค์กรหน่วยงานอันมีคณะสงฆ์จังหวัดน่าน มูลนิธิพระรักเมืองน่านวัดเป็นออกพระราชศาสนาภิบาลผู้ราชการเจ้าคณะจังหวัด
ผู้อำนวยการในชุมชน ท่านรองประธานภาคีเพื่อที่จะได้นำออกสงเคราะห์ แก่ผู้ป่วยโควิด
ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมสสาภะคะวะโตอะระหะโต
ได้
นั้นแล้วก็ญาติโยม
พันเอกพยอมนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านกำลังมอบของให้ทาง กำนันตำบลฝายแก้วครับ
แจ้งนี่สามครับนี่หัวหน้าที่ผมรับ
ว่าจังหวัด
เดี๋ยวไปหมด ไหม
รถมาได้ฟัง นายกนึกไหม เดี๋ยวพูดด้วย
เวลาถ่ายมันต้องคนเดียวนะ
เอานายกนึกเอาไปมอบ
ครับ
อาตมาพระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน เจ้าวาดวัดมิ่งเมือง ซึ่งเป็นผู้ กำกับดูแลงานด้านสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดน่าน และพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระชยานธรรมนีผู้ช่วย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอำเภอภูเพียงเจ้าวาดวัดพระราชแจ้งพระรามหลวงและ ผู้อำนวยการ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี วันนี้ ได้พร้อมคณะซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้ง มูลนิธิพระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมืองภาคีเครือข่าย กัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านซึ่งประกอบไปด้วยภาคส่วนต่างๆทั้ง คณะบุคคลและส่วนบุคคลองค์กรหน่วยงานรวมตัวกันเป็นกัลยาณมิตรเป็นภาคี ซึ่งได้จัดตั้งมาตั้งแต่โควิดเริ่ม ระบาดระลอกที่หนึ่ง วันนี้ ได้มาพร้อมกันที่นี่ เพื่อที่จะได้มอบ สิ่งของอันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งทางภาคีกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่าน ร่วมกับทางวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ และในนามของคณะสงฆ์จังหวัดน่านทั้งปวง จะได้มีการมอบถุงยังชีพเบื้องต้นให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดคือผู้ที่ กักกันตัวอยู่ที่แต่ละหมู่บ้านใน ทุกหมู่บ้านใน อำเภอภูเพียง ซึ่งรวมแล้วมีทั้งสิ้น170คนวันนี้จะได้มอบ ถุงยังชีพ เบื้องต้นเหล่านี้ผ่านทางกำนันทุกตำบลซึ่งจะมารับที่นี่ ก็จะมี